ขอให้มันมาเถอะ เอ้ย เอ้ย สวย หยุด หยุด scatter หยุด คูณสองไหมคูณสองไหม ยังไงคะ ยังไง ยังไงคะทุกคน มาไหม มาไหม โอเค โอเค number one ค่ะ
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Hacking, stupid, what's happening? What's happening?
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะ เรามาอยู่หน้าเว็บไซต์ RG3OK นะคะ วันนี้เจ๊จะมาเล่นเกมโจรสลัดนะทุกคน เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจ๊ด้วยนะจ๊ะ กดเริ่มเกมไปเลย วันนี้เจ๊มีทุนมา 500 บาทนะทุกคน 500 บาท เจ๊จะปรับเบทไป 20 บาท 20 บาทยังไงคะ ยังไง bet 20เราจะเข้า scatter หรือเปล่า ยังไงคะ ขอให้มันมาเถอะ เอ้ย เอ้ย สวย หยุด หยุด scatter หยุด คูณสองไหมคูณสองไหม ยังไงคะ ยังไง ยังไงคะทุกคน มาไหม มาไหม โอเค โอเค number one ค่ะ โอเค number one นะทุกคน หมุน10รอบนะ กดไม่กี่รอบอะ่ะ เข้า scatter คิดดู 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 ก็คนมันจะปังอะเนาะ ช่วยไม่ได้ วงล้อข้างบนนะทุกคน มันจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะทุกคน อยากให้มันคูณนะ15ไปตลอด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 เลย750ค่ะ มาแล้ว มาแล้วยังไงคะ ยังไง ยังไงต่อเอ่ย ยังไงต่อเอ่ย A สวย สวยมากแม่ K ยังไงคะ คูณ6ไปแล้ว combo 6ไปแล้ว ยังไง ยังไง ยังไงต่อเอ่ย ตกมาไหม ตกไหม ตกไหม เลิศ ยังไงต่อคะ5โอ้ Q สวย ยังไงต่อ โอ้โห ช็อตนี้ combo 9ไปแล้ว A สวย อ่ะ ยังไงต่อ K เอามาอีก เอา อ่ะ ความปังอะเนาะ ยังไงต่อเอ่ย ยังไงต่อเอ่ย มาไหม โอ้โห รัวๆเลยทุกคน ดูสิ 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 ช็อตนี้ยังไง ช็อตนี้ โอ้โห 3,255 บาททุกคน โอ้โห ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว นะคะ นะน้องนะ ปังไม่ไหวจริงๆ ยังไงต่อเอ่ย 750 ไปแล้ว 750 ไปแล้วทุกคน 750 ไปแล้ว ความปัง ความปังอ่ะเนาะ ยังไงต่อเอ่ย หนึ่งรอบ ยังไงคะ ยังไงเอ่ย มาอีกไหม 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 รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ทุกคน เราได้กำไรไป 5,100 บาทนะทุกคน 5,100 บาท ทุกคนคิดดู โอเค เดี๋ยวเจ๊จะปรับ bet นะ เจ๊จะปรับ bet 20 บาท ไม่ใช่ ปรับเศษ เป็น bet 20 บาท เผื่อมันแตกเนาะ ถ้าไม่แตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเจได้กำไรมาแล้วอะ5,000 ก็คิดดูกำไร 5,000นะทุกคน bet 40แล้วช็อตนี้ยังไงต่อคะ Q ยังไง คุณยังไงต่อ มันต้องมาอีกสิ มันไม่บง ไม่บงแน่นอน กับเจ๊ยังไงคะ บุญบาปเนาะ ยังไง bet 120 bet 120แล้วทุกคน bet 120โอ้โห เงียบ อ่ะ bet 20แล้ว ยังไงต่อคะ bet 12อ้าว เอ้ย ได้อีก ได้อีก bet 12 bet 12ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ยังไงล่ะ โอเค ทุน 500 เจก็บวกมา 5,000 เนาะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ เจก็จะจบเพียงแค่นี้ เจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening?